สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเป่งอาน Channel ช่องที่พาคุณผู้ฟังไปรู้จักประวัติเทพเจ้าจีน รวมถึงประเพณีและวัฒนธรรมจีนต่างๆ ในรูปแบบพอดแคสต์ ตอนนี้มีคนขอประวัติเทพเจ้าแต่ละองค์มาค่อนข้างที่จะเยอะ ทางช่องของเราจะพยายามจัดทำให้ครบทุกคำขอของคุณผู้ฟังนะครับ อาจจะช้าบ้างเร็วบ้างต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ ส่วน EP นี้เราจะพาคุณผู้ฟังไปรู้จักประวัติเทพเจ้าอ๋องสุ้นไต่ส่าย หรือไต่ส่ายเอี๋ย หรือเจี่ยฮู้หง่วนโส่ยกันครับ แต่ก่อนที่จะไปฟังประวัติขอความกรุณาคุณผู้ฟังกดไลค์กดแชร์ รวมถึงกดติดตามเราทุกช่องทาง ลิงก์แปะอยู่ใต้คำบรรยายแล้วครับ ถ้าคุณผู้ฟังพร้อมแล้ว เราไปรับฟังประวัติเทพเจ้าอ๋องสุ้นไต่ส่ายกันได้เลยครับ อ๋องสุ้นไต่ส่าย หรือไต่ส่ายเอี๋ย มีหลายนามที่เรียกขานเทวดาองค์นี้ โดยเฉพาะชาวจีนฮกเกี้ยนส่วนใหญ่จะนับถือกันมาก โดยรู้จักกันในนามเจี่ยฮู้หง่วนโส่ย หรือจอมพลเจีย ชาวฮกเกี้ยนบางกลุ่มเรียกว่าอ๋องสุ้นไต่ส่ายเอี๋ย หรืออ๋องสุ้นหง่วนโส่ย ชาวเมืองจั่วจิวเรียกเคียเบ้เสี่ยวนี่ แปลว่ายุวชนขี่ม้า ส่วนชนกลุ่มน้อยเมืองเจียงจิวเรียกเต็กเทียนไต่เตเป็นต้น อ๋องสุ้นไต่ส่ายเป็นคนสมัยราชวงศ์ซอง เดิมแซ่เจีย ชื่อเสียเฮียง แต่คนส่วนใหญ่เรียกท่านว่าเจียเอียน เกิดในตระกูลขุนนางชั้นสูง ตามประวัติเล่าว่า เมื่ออายุได้ 13 ปี ชอบออกท่องเที่ยวผจญภัย พร้อมกับสุนัขล่าเนื้อ วันหนึ่ง ได้เดินทางท่องเที่ยวมายังเมืองจัวโจว มณฑลฮกเกี้ยน จนถึงหมู่บ้านหนึ่ง ซึ่งอยู่ใกล้เขาฮงสัว ณ เชิงเขามีบึงน้ำขนาดใหญ่ ขณะนั้นเป็นเวลาพลบค่ำพอดี จึงตัดสินใจว่าจะค้างแรมอยู่ที่นี่ เมื่อเข้าไปในหมู่บ้าน พบว่าบรรยากาศเงียบผิดปกติ เหมือนดังว่าจะเป็นเมืองร้าง จนได้เห็นชาวบ้านกำลังวิ่งหนีสิ่งหนึ่งโดยความหวาดกลัว พร้อมกับได้ยินเสียงคำรามดังก้องขึ้นมา ในท้ายกลุ่มของชาวบ้านที่วิ่งหนีสิ่งนั้นอยู่ เขาได้เห็นชายแก่อุ้มเด็กสาวคนเล็ก มืออีกข้างจูงเด็กสาวอีกคนวิ่งหนีและร้องขอความช่วยเหลือ ทันใดนั้นเอง ได้เห็นปีศาจโผล่ขึ้นมาจากน้ำเพื่อหวังจับชาวบ้านกินเป็นอาหาร เจียเอียนเห็นว่าเด็กสาวคงหนีไม่ทันแน่ จึงตัดสินใจจับดาบวิ่งตรงไปยังบึง พร้อมกับสุนัขล่าเนื้อ แล้วกระโจนลงน้ำด้วยความกล้าหาญหวังต่อสู้ถ่วงเวลาให้ชาวบ้านได้หนีทัน จากนั้นจึงได้เข้ารบต่อสู้กับปีศาจเป็นเวลานาน จนกระทั่งสามารถฆ่าปีศาจได้ แต่ความโชคร้ายท่านเองก็บาดเจ็บสาหัสเช่นเดียวกัน จนกระทั่งท่านได้สิ้นใจไป ทันใดนั้นบนฟ้าเกิดแสงห้าสีสว่างทั่วทั้งฟ้า พร้อมเสียงดนตรีดังประโคมอย่างไพเราะ ชาวบ้านแลเห็นดวงวิญญาณของเด็กหนุ่มลอยขึ้นสู่สวงสวรรค์ แล้วเหตุการณ์ทั้งหมดก็กลับสู่ปกติ ชาวบ้านต่างซาบซึ้งและรู้สึกถึงความกล้าหาญและความเสียสละ จึงสร้างศาลเคารพณเขาฮงสัวและต่างนับถือให้เป็นเทวดาผู้คุ้มครองตั้งแต่นั้นมา จนถึงสมัยราชวงศ์ซ้องเหนือปีสุดท้าย ฮ่องเต้ได้เข้าสู่รบกับกองโจรป่าด้วยตัวพระองค์เอง แต่ไม่สามารถต้านกำลังข้าศึกได้ จนต้องถอยร่นมาถึงเขาฮงซัว จึงอธิษฐานจิตขอความช่วยเหลือจากเทวดาที่สถิตอยู่ณเขาแห่งนี้ ทันใดนั้นปรากฏร่างเทวดาเด็กหนุ่มขี่ม้าพร้อมกับเทวดาถือธงอีกสององค์เข้าต่อสู้กับข้าศึกจนกระทั่งหวาดกลัวและแตกพ่ายหนีไป องค์ฮ่องเต้ได้สอบถามชาวบ้านได้ความว่าบนเขามีศาลเทวดาตั้งอยู่พร้อมกับเล่าถึงเกียรติประวัติความกล้าหาญเมื่อหลายปีก่อน องค์ฮ่องเต้ทราบจึงเกิดความเลื่อมใสและทรงแต่งตั้งเทวดาองค์นี้นามว่าเจียฮู้หง่วนโส่ย จนถึงราชวงศ์สองใต้ได้เรียกขานนามใหม่ว่าอ๋องสุ้นไต่ส่ายตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ประวัติของอ๋องสุ้นไต่ส่ายยังสัมพันธ์กับพระตระกูลฮู้องค์หนึ่งก็คือเจียฮู้อ๋องเอี๋ยหรือกงหุยเสียอ๋อง ส่วนใหญ่เรียกว่าอ๋องกงนามเดิมว่าเจียอันเป็นคนสมัยราชวงศ์จิ้น เป็นแม่ทัพประจำกองพลระหว่างหน้าเชี่ยวชาญการรบและยังเป็นเอกอัครราชทูตใหญ่ประจำองค์ฮ่องเต้มีเกียรติประวัติความเก่งกล้าสามารถจนเป็นที่เลื่องลือ ผู้คนต่างยกย่องอย่างกว้างขวางจนมีชื่อเรียกได้แก่เจียฮู้เฉียนโซยฮูก๊กจุนอ๋องหรือเจียฮู้อ๋องกง เจียอันมีพี่ชายเป็นขุนนางชั้นสูงซึ่งมีบุตรชายชื่อว่าเจียเอียนหรือเจียฮู้หง่วนโส่ย พูดง่ายๆก็คืออ๋องสุ้นไต่ส่ายหรือเจียฮู้หง่วนโส่ยมีศักดิ์เป็นหลานของเจียฮู้อ๋องเอี๋ยนั่นเองครับ โดยคำว่าอ๋องซุนแปลว่าลูกท่านหลานเธอ ส่วนไต่ส่ายเรียกว่าเอกอัครราชทูตดังนั้นอ๋องสุ้นไต่ส่ายจึงแปลตรงตัวคือราชนิกุลแห่งเอกอัครราชทูตใหญ่ วันแซยิดหรือวันรำลึกของอ๋องสุ้นไต่ส่าย มี2วันด้วยกัน 1 คือวันขึ้น 12 ค่ำเดือน 1 ตามปฏิทินจันทรคติของจีน นั่นคือวันเกิดของท่าน และอีกวันหนึ่งคือวันขึ้น 12 ค่ำเดือน 8 ตามปฏิทินจันทรคติจีน นั่นคือวันสำเร็จธรรมของท่านนั่นเองครับ ลักษณะเด่นของกิมซินอ๋องสุ้นไต่ส่ายมีหลายป้านหรือหลายปาง โดยที่เป็นเอกลักษณ์คือจะเป็นชายหนุ่มนั่งอมยิ้ม และด้านหลังมีธง5สี มือขวาจับยศ มือซ้ายพักอยู่ที่หน้าตัก นั่นคือป้านหรือปางที่เราเห็นกันทั่วไป บางปางก็จะถืออาวุธ และอีกหนึ่งปาง คือปางที่ท่านนั่งอยู่บนหลังม้านั่นเองครับ ถ้าประวัติที่ผมเล่าไม่ตรงกับที่ท่านไหนทราบมาต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ ประวัติเทพเจ้า EP หน้าจะเป็นองค์ไหนต้องรอติดตามชมกัน วันนี้สวัสดีครับ